สวัสดีค่ะ เจอกับคุณครูจะหราอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้สายใยชุมชนกันนะคะเด็กๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักสถานที่ต่างๆในชุมชนของเรากันนะคะเด็กๆ คุณครูจะชวนเด็กๆไปออกกำลังกายกันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะที่จะไปออกกำลังกายกันนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่ากระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายส่งเสียงดังพลัน หากพวกเรากำลังสบายส่งเสียงดังพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าส่งเสียงดังพลัน
ค่ะ เมื่อเด็กๆได้ออกกำลังกายกันแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปชมสถานที่ต่างๆในชุมชนของเรากันนะคะ ว่ามีสถานที่อะไรบ้างที่ประกอบมาเป็นชุมชนของเรานะคะ ค่ะ สถานที่แรกคือบ้านนะคะ เด็กๆ ค่ะ บ้าน ต่อไปนะคะ เป็นโรงพยาบาล แล้วก็มัสยิด มีโรงเรียน สถานีตำรวจ แล้วก็ตลาดค่ะเด็กๆ ค่ะ เมื่อเด็กๆได้รู้จักสถานที่ต่างๆในชุมชนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆไปฟังเพลงค่ะ ชุมชนของเราน่าอยู่ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย
ค่ะเมื่อเด็กๆได้ฟังเพลงชุมชนน่าอยู่ของเราแล้วนะคะ เด็กๆช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดชุมชนของเราด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด็กๆต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูจบการสอนเพียงเท่านี้ค่อยเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ